If you like that, check this out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า คะแนนความสามารถเด็กปืน ปืนใหญ่แชมป์เก่าร่วง เจอนักบุญอัดหนึ่งต่อศูนย์ ผู้ทำประตูหนึ่งต่อศูนย์ กาเบรียลมาเกาเยส นาทีที่ ยี่สิบห้า ทำเข้าประตูตัวเอง แบรนเลโน่ หกจุดห้า คะแนน ต้นเกมมีจังหวะเซฟลูกยิงของเชอดัมมือเดียว หลังจากจังหวะเสียประตู ต่อจากนั้นเลโน่ก็แทบไม่ได้ออกแรงเซฟอะไรอีกเลย รัมโฮดิ้ง หก คะแนน จ่ายบอลพลาดเยอะมาก ไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก ครั้ง ซึ่งหลายครั้งเป็นการฝืนที่จะจ่ายบอลลูกยากเกินตัว เป็นจุดที่โฮดิ้งไม่พัฒนาขึ้นสักที กาเบรียลมาเกาเยส ห้า คะแนน กลับมาลงสนามในรอบกว่าหนึ่งเดือน หลังจากติดเชื้อไป แต่เหมือนฝันร้ายในการเจอเซาแฮมป์ตันอีกแล้ว นัดก่อนในลีกเจอใบแดง นัดนี้สกัดบอลเข้าประตูตัวเองไปอีก จังหวะเล่นดูไม่เข้าที่เลย เอ็กตอร์เบยริน ห้าจุดห้า คะแนนกัปตันทีม ต่อบอลกับตัวริมเส้นไม่ค่อยติดเหมือนเดิม มีแค่หนเดียวที่แทงบอลยาวให้เปเป้ได้ดี เซดดิกซัวอาเรส สี่ คะแนน ถูกจับมาเล่นเป็นแบ็กซ้าย แต่ไม่ work ด้วยประการทั้งปวง เปิดบอลห่างไกลจากเป้าหมาย แล้วไม่รู้เป็นยังไง แบ็กอาร์เซนอลทุ่มฟาวล์บ่อยครั้ง กานิชาก้า ห้าจุดห้า คะแนน ได้บอลแต่ละที เจอผู้เล่นของเซาแฮมป์ตันเข้าถึงตัวตลอด ซึ่งเป็นสิ่งที่ชาก้าไม่ชอบ ทำให้เล่นลำบาก ครึ่งแรกเห็นชัดเลย ว่ากองกลางแกะบอลจากแดนตัวเองไม่ได้เลย โมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ สี่ คะแนน ประตูที่เสียให้เซาแฮมป์ตัน จุดเริ่มต้นมาจากเอลเนนี่ ที่ไปเก็บบอลนานหน้าประตูตัวเอง พอจะเคลียร์บอลก็ไปติดบล็อก กลายเป็นเซาแฮมป์ตันได้บอลในพื้นที่หน้ากรอบเขตโทษ และไม่ใช่แค่ครั้งเดียว เอลเนนี่จ่ายบอลเลอะเทอะตลอดทั้งเกม วิลเลียน สาม คะแนน หมดสภาพจริงๆ สโมสรต้องทบทวนเรื่องการเซ็นสัญญานักเตะแก่ๆมาจากเชลซี ครึ่งแรกจ่ายบอลไปไม่ถึงเพื่อนด้านบน ครึ่งหลังยิ่งแย่หนัก ไม่ได้มีบทบาทอะไรเลย ต่อไปคงต้องทบทวนเรื่องการเซ็นนักเตะหมดสภาพต่อจากเชลซีได้แล้ว นิโคลัสเปเป้ สี่ คะแนน ก็ยังเล่นได้น่าผิดหวังเหมือนเดิม แม้จะสร้างโอกาสให้เอ็นเคเทียได้สองครั้งในครึ่งหลัง เล่นบอลมากจังหวะแบบฟุ่มเฟือยไม่ได้เกิดประโยชน์ จะไม่เห็นวี่แววว่าจะคุ้มค่าตัวแม้แต่น้อย กาเบรียลมาติเนลลี่ ห้า คะแนน ต้นเกมมีโอกาสได้สอดทะลุเข้าไปจากลูกฟรีคิก พักบอลดีแล้วแต่ยิงไม่เต็มเท้า ภาพรวมมาร์ตี้มีบทบาทค่อนข้างน้อย เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย สี่คะแนน จับบอลแต่ละทีห่างเป็นวา ทำให้ไม่เคยได้เปรียบ ครึ่งหลังมีโอกาสได้หลุดไปสองครั้ง แต่ก็ยิงไม่เด็ดขาดเอง เร่งจังหวะยิงตลอด จนวางเท้ายิงไม่ดีเอง สองโอกาสนั้นมันควรจะเป็นประตูตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่งได้แล้ว ตัวสำรองโทมัสปาเต หกคะแนน นาทีที่ ห้าสิบแปด แทนเอลเนนี่ บูคาโยซาก้า หกคะแนน นาทีที่ ห้าสิบแปด แทนชาก้า อเลซองเดลากาเซต หกคะแนน นาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด แทนเบเยริน มาตินคีโอน โอเดการ์ดจะนำศักยภาพมาสู่ทีม แต่นั่นก็ทำให้เซบยอสอาจจะต้องไป มาตินคีโอน ตำนานของอาร์เซนอล เชื่อว่ามาตินโอเดการ์ดจะนำศักยภาพมาให้กับทีมเก่าของเขาได้อย่างแน่นอน แต่ก็อาจจะทำให้ดานี่เซบยอสต้องออกไป รายงานข่าวเผยว่าทีมของมิเกลอาร์เตต้า ตกลงสัญญาเบื้องต้นกับดาวเตะชาวนอร์เวย์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว กับสัญญายืมตัวจากเรอัลมาดริด หลังดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปี ย้ายไปร่วมทีมใหญ่ของสเปนในปี สองพันสิบห้า และลงสนามในลาลิก้าไปเพียง แปด เกมเท่านั้น คาดว่าโอเดการ์ดจะถูกปล่อยออกจากทีม ด้วยสัญญายืมตัวอีกครั้ง โดยเป็นเดอะกันเนอร์ที่เอาชนะในการคว้าลายเซ็นของนักเตะได้ ทำให้คีโอนรู้สึกยินดีกับเรื่องดังกล่าว แต่ก็คิดว่ามันจะทำให้เวลาของเซบยอสกับทีมนั้นจบลง เซบยอสลงสนามเป็นตัวจริงให้กับอาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ สิบ จากทั้งหมด สิบเก้า เกม สมมติว่าอาร์เซนอลจัดการเสร็จสิ้นแล้ว เขาโอเดการ์ดจะนำศักยภาพมาสู่แดนกลางของทีมได้ มันเป็นพื้นที่ที่อาร์เซนอลต้องการความแข็งแกร่ง คีโอนกล่าวกับทอล์กสปอร์ต มันอาจจะหมายความว่าเซบยอสอาจจะต้องออกไป เขาถูกยืมตัวมา เขาจะได้เล่นฟุตบอลต่อไหม เรอัลมาดริดอาจจะต้องกังวลก็ได้ เพราะเขาไม่ได้ลงเล่นมากนัก แมตต์ไรอัน ผมจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่ผมมี เพื่อสโมสรแรกที่ผมตกหลุมรัก แมตต์ไรอัน ผู้รักษาประตูคนใหม่ของอาร์เซนอล สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษเผยว่า ไอ้ปืนใหญ่เป็นสโมสรฟุตบอลที่ตนรัก และติดตามเชียร์มาตั้งแต่เด็ก หลังปิดดีลย้ายมาจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน ด้วยสัญญายืมตัวจนจบซีซั่นนี้ เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา ได้เซ็นสัญญากับสโมสรที่คุณเอาใจช่วยมาตั้งแต่เด็ก รู้สึกตื่นเต้นจริงๆ ที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ผมจะทุ่มเททุกอย่างเท่าที่ผมมี เพื่อสโมสรแรกที่ผมตกหลุมรัก ไรอันโพสต์ข้อความลงทวิตเตอร์ส่วนตัว สำหรับเดียวนี้ไม่มีเงื่อนไขซื้อขาด โดยนายด่านทีมชาติออสเตรเลียวัย ยี่สิบแปด ปี ถูกอาร์เซนอลดึงมาช่วยแบ่งเบาภาระแบรเลโน โกมือกาวของทีมชาติเยอรมัน และน่าจะมีชื่ออยู่ในทีมทันที แจ็ควิลเชียร์มันไม่ใช่เรื่องดีที่เมซุตต้องเจอเรื่องแบบนั้น ผมขอให้เขาโชคดีที่ตุรกี แจ็ควิลเชียร์รู้สึกมีความสุข เมื่อได้เห็นเมซุตโอซิลย้ายออกจากอาร์เซนอล โดยยังกล่าวว่าเพื่อนร่วมทีมเก่าของเขาได้รับความไม่เป็นธรรมเกี่ยวกับโอกาสในการลงสนาม มิดฟิลด์ชาวเยอรมันเดินทางไปยังประเทศตุรกีเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว เพื่อดำเนินการในขั้นตอนสุดท้ายสำหรับการเซ็นสัญญากับเฟเนบาเช่ หลังไม่มีส่วนร่วมกับทีมของมิเกลอาร์เตต้า วิลเชียร์กล่าวว่าตัวเขารู้ถึงความรู้สึกของโอซิล เหมือนตอนที่ตัวเขาไม่ได้ถูกเวสต์แฮมส่งลงสนาม ก่อนที่จะแยกทางกับทีมในกรุงลอนดอนในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมบอร์นมัธในเดือนนี้ กองกลางชาวอังกฤษถูกถามว่าเคยคุยกับโอซิลหรือไม่ในช่วงที่เขาไม่ได้ลงสนาม โดยวิลเชียร์ตอบว่าไม่ ผมเป็นเพื่อนกับเมซุตในช่วงที่อยู่อาร์เซนอลและพวกเรามีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งในและนอกสนาม ผมคิดแบบนั้น แต่ผมไม่ได้คุยกับเขามากนัก ผมมั่นใจว่ามันยากสำหรับเขา เหมือนกับผม มันไม่ใช่เรื่องดี จะอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น เมื่อคุณไม่ได้รับโอกาส มันไม่เป็นธรรม มันต้องเป็นธรรมสำหรับเขา กับความพยายามและความท้าทาย ในการเข้าไปอยู่ในทีม หลายคนมีเกมที่ดีและแย่ได้ และอาจจะพลาดลงสนามให้กับทีม แต่การไม่ได้รับโอกาสเลย มันยากที่จะรับได้ ดังนั้นผมจึงมีความสุข และหวังว่าเขาจะประสบความสำเร็จที่ตุรกี